ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ สองพันยี่สิบเก้า เต็มไปด้วยความโกรธแค้น พอคนนับหมื่นปรากฏตัวสายตาผู้คนเกือบพันคนด้านนอกวังถึงกับเบิกกว้างอย่างไม่เชื่อแม้แต่จักรพรรดิเต่ายังมีสีหน้าเปลี่ยนไปและมืดมนยิ่งขึ้น ทั้งพ่อเขาและชายชราเองก็อ้าปากค้างพวกเขาไม่สังเกตเรื่องนี้มาก่อนพอมองดูหวังหลินในตอนนี้จึงยิ่งมีแววตาหวาดกลัวเกินบรรยาย เพียงเหล่าวิญญาณกลับเข้าสู่ร่างตัวเองผู้คนต่างก็ลืมตาแม้จะสับสนอยู่ชั่วขณะแต่ก็ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ เสียงร้องไห้ระเบิดดังออกมาพวกเขารู้สึกว่าน่าจะตายไปแล้วแต่ตอนนี้กลับถูกชุบชีวิตขึ้นมาเหมือนฝันไป แต่พวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับตอนก่อนตายและอ่อนแอลงไปมากแม้วิชานี้จะลึกลับแต่ก็ไม่สามารถฟื้นคืนคนจำนวนมากกลับสู่พลังดั้งเดิมไปได้ แต่ด้วยในร่างหวังหลินมีโลหิตวิญญาณแม้พลังจะอ่อนลงไปพวกเขาเพียงใช้เวลาไม่กี่สิบปีก็ฟื้นคืนมาได้อย่างสมบูรณ์แล้ว มีเพียงคนที่มีโลหิตวิญญาณเท่านั้นถึงจะสามารถใช้วิชาได้ใกล้เคียงพลังของบรรพชนโบราณหลังจากร้องห่มร้องไห้พวกเขาทั้งหมดก็เงียบลงและมองหวังหลินด้วยท่าทีซับซ้อน ท่ามกลางพวกเขายังมีเก้าคนที่ติดตามส่วนลั่วซึ่งต่างก็ถอนหายใจและรู้สึกว่าเพิ่งหนีพ้นหายนะครั้งใหญ่มาได้ วิญญาณแต่ละคนถูกหวังหลินเก็บวิญญาณไป ดังนั้นจึงเข้าใจดีว่าถูกฟื้นคืนชีพมาได้เพราะหวังหลิน หวังหลินใบหน้าซีดเผือดแม้จะมีโลหิตวิญญาณแต่การใช้วิชาแบบนี้ยังส่งผลกระทบกับเขาอย่างมหาศาลเพื่อไม่ให้ส่วนลั่วผิดหวังหวังหลินจึงตัดสินใจทำเรื่องเหล่านี้ตอนที่เขาทะลวงเข้ามาในวังได้ ไม่ว่าจะทำสำเร็จหรือล้มเหลวเขาก็ยังจะเก็บวิญญาณทุกคนที่สังหารมา จากนั้นฟื้นคืนชีพเมื่อส่วนลั่วมาถึง ส่วนลั่วพอเจอสถานการณ์เกินคาดเช่นนี้จึงเอนเอียงด้วยระดับบ่มเพาะของเขาจึงมองออกว่าหวังหลินสามารถทำทั้งหมดนี้ได้เป็นเพราะโลหิตวิญญาณ เพียงโลหิตวิญญาณสามหยดก็สามารถสร้างเผ่าใหม่ขึ้นได้แล้วประโยคนี้ได้ส่งต่อกันมาหลายรุ่นตอนนี้ส่วนลั่วได้เห็นจึงเกิดความเชื่อขึ้น หวังหลินเงยศีรษะใบหน้าซีดราวกับป่วยไข้เขามองส่วนลั่วและเอ่ยปากอาจารย์ศิษย์ไม่ได้สังหารใครไปจริงๆแม้เขาจะไม่ได้สังหารใครเขาก็ทำให้ผู้คนที่ทรงพลังของอาณาเขตเต๋าเกิดความอ่อนแอและทะลวงเข้ามาในวังหลวงงอไม่เคารพต่ออำนาจราชวงศ์หากเรื่องนี้แพร่ออกไปถึงอาณาเขตฉีและอาณาเขตจวีอาณาเขตเต๋าคงเสียหน้าครั้งใหญ่เขายังต้องตายอยู่ดีจักรพรรดิเต๋าพูดขึ้นสายตาที่มองหวังหลินเต็มไปด้วยจิตสังหาร หวังหลินบอกเหตุผลให้อาจารย์มาส่วนลั่วมองหวังหลินด้วยท่าทีที่ค่อยๆเบาลงเขาคิดว่าหวังหลินไม่สนใจความรู้สึกเขาและคงมุ่งหน้ากวาดล้างสังหารจนเกิดความเสียหายที่มีอาจแก้ไขได้ไม่เพียงแต่เรื่องนี้จะทำให้เขาเจ็บปวดใจมันยังทำให้เขารู้สึกผิดหวังอีก สำหรับศิษย์ของเขาคนเดียวผู้นี้เขาได้ทำทุกอย่างที่ต้องทำในฐานะอาจารย์ไปแล้วเขากระทั่งดูแลหวังหลินดุจลูกชายของตัวเองเตรียมการทุกอย่างที่หวังหลินต้องการสำหรับการบ่มเพาะและกระทั่งยอมต่อต้านมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าเพื่อหวังหลินไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้เขากระทั่งหลอมสมบัติให้หวังหลิน แต่พอมาถึงเขาเห็นพื้นดินปกคลุมไปด้วยโลหิตอาณาเขตเต๋าที่เขาปกป้องเกิดความตายนับไม่ถ้วนและทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะศิษย์ของเขา สิ่งนี้ทำให้ซวนลั่วรู้สึกเจ็บราวกับมีดทิ่มแทงหัวใจและเต็มไปด้วยความผิดหวัง แต่ตอนนี้พอได้เห็นหวังหลินใช้โลหิตวิญญาณเพื่อฟื้นคืนผู้คนที่เขาสังหารแม้จะทำร้ายตัวเองจิตใจซวนลั่วก็ยังเจ็บเพราะหวังหลิน เขาเจ็บใจเพราะรู้ว่าศิษย์ผู้นี้ยังห่วงใยเขาเพราะเขารู้ว่าหากหวังหลินไม่ได้วางแผนเอาไว้คงไม่มีทางที่จะฟื้นคืนผู้คนได้ ก่อนเขาจะมาเขาได้ห่วงความรู้สึกข้าไปแล้วสายตาส่วนลั่วอ่อนลงเขาเข้าใจสิทธิ์ของตัวเองหากไม่ใช่เหตุผลสำคัญคงไม่ทำเรื่องนี้อย่าว่าแต่บ้าคลั่งได้ขนาดนี้เลย เหตุผลส่วนใหญ่อาจไปกระตุ้นต่อความเดือดดาลของหวังหลิน ส่วนลั่วถอนหายใจและคาดเดาได้ส่วนหนึ่ง หวังหลินเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าซีดวิญญาณของภรรยาข้าอยู่ในร่างของซ่งจือศิษย์กำลังจะพานางไปจักรพรรดิเต่ารู้เรื่องนี้และไม่ยอมศิษย์จึงต้องการสังหารเขาด้วย จักรพรรดิเต๋าสีหน้าเปลี่ยนไปและร้องคำรามทันทีบัดซบเจ้าต้องการขโมยจักรพรรดินีของข้าข้าจะปล่อยให้เจ้าพานางไปได้อย่างไรเจ้าบอกว่าวิญญาณของภรรยาเจ้าอยู่ในร่างนางช่างน่าเหลวไหล ตอนที่เจ้ามาถึงยังไม่อธิบายเรื่องทั้งหมดเลยทำไมข้าควรส่งจักรพรรดินีของข้าให้เจ้าจักรพรรดิเต่าเยาะเย้ยแต่จิตใจสั่นเทา เช่นนั้นตอนนี้ข้าก็อธิบายไปแล้วข้าจะพานางไปหวังหลินหันศีรษะมามองจักรพรรดิเต่าด้วยความเย็นชาเขาถูกคนนับพันคุ้มกันเอาไว้ จักรพรรดิเต่าพูดขึ้นทันทีเหลวไหลคำอธิบายของเจ้ามันไร้เหตุผลหากข้าปล่อยให้เจ้าพานางไปได้จริงๆทั้งโลกไม่หัวเราะในความสามารถของข้าหรอกหรือนอกจากนั้นที่เจ้าพูดมามันก็ไม่สมเหตุสมผลข้าพูดได้ว่านางคือภรรยาคนสุดท้ายในชีวิตข้าเจ้าจะทำอะไรได้น้ำเสียงไม่เผยท่าทีว่าจะถอย เขาเชื่อว่าหวังหลินไม่สามารถทำร้ายเขาได้หรือไม่ก็ไม่กล้าสังหารทั้งยังเห็นว่าหวังหลินเคารพต่อส่วนลั่วเพียงมีส่วนลั่วอยู่ที่นี่หวังหลินคงไม่แม้แต่จะโจมตี หากไม่ฉวยโอกาสนี้ไว้เขาคงไม่ใช่จักรพรรดิ นอกจากนี้ใครที่อยากสังหารเขาคงต้องไปขอมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าเสียก่อน ในฐานะจักรพรรดิเต๋าเขาจึงไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วจะปล่อยให้หวังหลินทำตามที่ต้องการได้อย่างไรเขาคิดเอาไว้แล้วว่าเมื่อเรื่องราวในวันนี้จบลงเขาจะไปบิดเบือนความทรงจำของซ่งจือและพรากความบริสุทธิ์ของนางให้นางอุ้มลูกของเขาและให้หวังหลินตกอยู่ในความสิ้นหวัง จักรพรรดิเต๋าสะบัดแขนเสื้อและพูดอย่างเย็นเยียบหากเจ้าต้องการเอาจักรพรรดินีข้าไปเช่นนั้นต้องมีหลักฐาน แม้หวังหลินจะขบคิดเงียบๆจิตสังหารในร่างกายแทบไม่สามารถระงับได้และกำลังปะทุขึ้นมาเขาจะสังหารคนนับพันที่กำลังขวางทางและมุ่งหน้าเข้าพระราชวังเพื่อสังหารจักรพรรดิเติร์ด แต่เขาไม่สามารถทำเรื่องนี้ได้บนใบหน้าซีดเผือดมีรอยสีแดงจางจากการฝืนระงับจิตสังหารที่บ้าคลั่งในร่างกาย หวังหลินมองดูซ่งจือและเผยความโศกเศร้าเขามีพลังเทียบได้กับมหาชั้นฟ้าและนอกจากส่วนลั่วแล้วไม่มีใครที่นี่เทียบกับหวังหลินได้กระนั้นตอนนี้เบื้องหน้าจักรพรรดิตัวน้อยเขากลับไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้แม้แต่ก้าวเดียวเขามองเห็นวิญญาณของหวานเอ๋ออยู่ตรงนั้นแต่ไม่สามารถพานางไปได้ ทั้งหมดเป็นเพราะเขาไม่ต้องการทำให้ส่วนลั่วผิดหวังและตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเขาไม่ต้องการทำให้อาจารย์ที่เขาเป็นหนี้อย่างมหาศาลต้องรู้สึกโศกเศร้า หวังหลินหลับตาและเผยรอยยิ้มน่าสังเวชเมื่อลืมตาอีกครั้งจึงยื่นแขนออกไปปรากฏหินหยกหนึ่งก้อนหลังจากรวบรวมสัมผัสวิญญาณไว้บนหินหยกเขาจึงบดขยี้ นาทีที่หินหยกแตกทุกอย่างที่เขาเห็นในหินหยกจากสำนักมหาวิญญาณรวมไปถึงคำพึมพำของจักรพรรดิเต่าได้ถูกแสดงออกมาเบื้องหน้าทุกคนโดยไม่มีอะไรซ่อนไว้ ภาพเหตุการณ์ชัดเจนจนน่ากลัว ราชครูพูดว่าเศษวิญญาณดวงนี้สามารถทำให้ข้าได้กลายเป็นจักรพรรดิโบราณที่แท้จริงของทั่วทั้งเผ่าโบราณเช่นนั้นการทำให้นางเป็นจักรพรรดินีของข้าจะเป็นรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับนาง แม้นางไม่ได้สวยไร้ที่ติ นางมีเสน่ห์ของตัวเองข้าไม่รู้ว่าราชครูไปได้เศษวิญญาณนี้มาจากที่ไหน นางอาจมีคนรักอยู่แล้วและบางทีหลังจากนางตายเขาอาจรู้สึกเจ็บปวดทรมาน น่าเสียดายเขาอาจจะไม่รู้เลยว่าสตรีคนนี้อยู่ในมือข้าหากข้าเห็นว่าคนรักของนางเป็นใครและเห็นด้วยตาตัวเองนี่คงจะน่าสนใจมาก หากวันใดวันหนึ่งที่ทั้งคู่พบเจอกันข้าสงสัยว่าทั้งสองจะจำกันได้หรือไม่เรื่องนี้ไม่เร่งรีบหลังจากสิ้นงานพิธีข้าจะต้องลิ้มรสเศษวิญญาณดวงนี้หลังจากมันผสานไปเสียหน่อย เสียงของจักรพรรดิเต่าดังออกมาจากภาพในหินหยกที่แตกสลายแม้จะเป็นครั้งที่สองที่หวังหลินได้ยินจิตสังหารในใจพลันประทุขึ้นอีกครั้งกระนั้นหวังหลินก็ระงับเอาไว้ได้อีกรอบ ทุกคนที่นี่ได้ยินเสียงนี้แม้จักรพรรดิเต่ายังมีความสงบนิ่งแต่จิตใจเกิดคลื่นกระแทกครั้งใหญ่เขาไม่เคยเจอวิชาประหลาดเช่นนี้ในโลก จักรพรรดิเต่าเยาะเย้ยและพูดด้วยน้ำเสียงมืดมนช่างเป็นภาพลวงตาที่สมจริงอะไรขนาดนี้น่าสนใจมากหวังหลินเจ้าถึงกับลงทุนสร้างเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาแต่ทั้งหมดล้มเหลวข้าไม่เคยพูดอะไรเช่นนั้นเศษวิญญาณอะไรกัน หวังหลินเงียบเสียงแต่จิตสังหารพุ่งพล่านอย่างบ้าคลั่งมันกำลังระเบิดออกมาเป็นครั้งที่สามดวงตาแดงก่ำขึ้นอีกคราทว่าเขาระงับมันลงไปแต่เพราะมีการระงับความโกรธเกรี้ยวหลายครั้งโลหิตจึงไหลออกมาจากมุมปาก ขณะที่จักรพรรดิเต่าเยาะเย้ยส่วนลั่วขมวดคิ้วยกแขนขวาขึ้นมายื่นหาซ่งจือ ทว่ามีแสงสีม่วงกระพริบรอบซึ่งจื่งเพื่อสลายการคว้าของส่วนลั่วสิ่งนี้ทำให้ส่วนลั่วมีสีหน้าเปลี่ยนไป พอชายชราซึ่งเป็นพ่อของจักรพรรดิได้เห็นเช่นนี้จึงอุทานออกมาตราประทับขังวิญญาณบรรพชน จักรพรรดิเต่ายิ้มเล็กน้อยและมองส่วนลั่วอย่างเย็นชาจากนั้นมองหวังหลินและส่งเสียงหัวเราะไม่มีปิดบัง นางคือจักรพรรดินีของข้าไม่มีใครพานางไปได้ข้าตีตรานี้ไว้บนร่างของนางมันคือสมบัติของบรรพชนโบราณหากข้าตายนางก็ตายเพียงแค่คิดนางก็ไม่สามารถขยับออกไปห่างจากข้าได้เกินร้อยฟุตหากไม่ทำลายตราประทับนี้ใครจะพานางไปจากข้าได้กันเล่า นางจะอยู่หรือตายข้าเป็นคนควบคุมหวังหลินเจ้ากล้าสังหารข้าหรือไม่หากข้าตายนางก็จะตายไปด้วย หวังหลินทำไมเจ้าไม่คุกเข่าอีกจักรพรรดิเต่าหัวเราะพร้อมกับมองดูหวังหลิน ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ สองพันสามสิบ เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ตราประทับขังวิญญาณบอใบไม้รอเรือรอเรือพอพานชอช้างนอนหนูวิชานี้มหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าส่งต่อมาให้ทั้งสามราชวงศ์มีเพียงจักรพรรดิคนปัจจุบันเท่านั้นที่สามารถใช้ได้เมื่อใช้ครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วไม่ว่าใครก็ตามที่มีระดับบ่มเพาะต่ำกว่ามหาชั้นฟ้าจะไม่สามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้อีก มีเพียงมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าเท่านั้นที่สามารถลบล้างวิชานี้ส่วนลั่วพูดขึ้นด้วยสีหน้ามืดมน หวังหลินเงียบลง ส่วนลั่วมองจักรพรรดิเต๋าและพูดอย่างสงบนิ่งเย่เต้าในฐานะองครักษ์ของอาณาเขตเต๋าข้าขอให้เจ้าถอนเขตอาคมที่นี่ทันทีและปล่อยให้หวังหลินพานางคนนี้ไป ข้าจะไปขอให้มหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าถอนวิชานี้ออกจากตัวนาง ลูกมันไม่คุ้มค่ากับสตรีคนเดียวนะผู้เป็นพ่อขมวดคิ้วไปด้วยและมองจักรพรรดิเต๋า ในเมื่อนางมีวิญญาณภรรยาของหวังหลินทำไมเจ้ายังต้องการนางอีกก็แค่ส่งมันคืนให้เขาคนทรงพลังเช่นนั้นเลือกที่จะอยู่ในอาณาเขตเต๋าแล้วหากเจ้าทำเช่นนี้จะทำให้เขาไม่เห็นใจเอาได้ ไม่เห็นใจมันจะไม่เห็นใจแล้วทำไมท่านแก่แล้วอย่าพูดอะไรไร้สาระและท่านส่วนลั่วนี่คือเรื่องส่วนตัวของราชวงศ์ท่านเป็นองครักษ์ของอาณาเขตเต๋าลืมข้อตกลงกับมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าไปแล้วหรือคนผู้นี้ทะลวงเข้ามาในวังและไม่เคารพต่ออำนาจราชวงศ์ข้าหวังว่าท่านส่วนลั่วจะสังหารเขาและทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ จักรพรรดิเต๋าพูดอย่างเย็นชาไม่สนคำขอของส่วนลั่วแม้แต่น้อย เขาทำตัวแบบนี้เพราะเชื่อว่าไม่มีใครกล้าสังหารเขาโดยเฉพาะหวังหลิน ส่วนลั่วยิ้มอย่างโกรธเกรี้ยวและมีสายตาเย็นชาจักรพรรดิเต๋าเป็นคนที่เขาแต่งตั้งด้วยตัวเองแต่กลับกล้าพูดเรื่องแบบนี้ขณะที่เขากำลังจะพูดหวังหลินก็เอ่ยขึ้นมาก่อน หากข้าคุกเข่าเจ้าจะปล่อยนางมาให้ข้าได้หรือไม่ ก่อนหน้านี้เจ้าต้องการสังหารไม่ใช่หรอกหรือเจ้าไม่ทำตัวโอหังเช่นก่อนแล้วเจ้าไม่ยอมคุกเข่าเหมือนก่อนแล้วตอนนี้ต้องการคุกเข่าเพื่ออะไรเจ้ามันก็แค่มดแมลงจากโลกถ้ำและข้าคือโอรสแห่งสวรรค์มาสิคุกเข่าต่อหน้าข้าอ้อนวอนสิหากข้ามีความสุขข้าอาจจะยกนางให้เจ้าได้จักรพรรดิเต่ายิ้มแต่เป็นรอยยิ้มที่มืดมนยิ่ง ข้าหวังหลินสามารถคุ้มครองอาณาเขตเต๋าต่อไปจนชั่วชีวิตข้าข้าสามารถคุกเข่าได้และไม่สังหารเจ้าข้าแค่ต้องการเศษวิญญาณในร่างของนางมอบนางกลับมาให้ข้าได้หรือไม่หวังหลินพึมพำสายตาเต็มไปด้วยความเศร้าสุดอย่างถึงเป็นความเศร้าที่สั่งสมมานับพันปี มอบนางให้เจ้านั่นก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของข้าบางทีหลังจากเล่นกับนางไปสักพันปีและเจ้าเชื่อฟังตลอดเวลาข้าอาจจะยกนางให้เจ้าได้จักรพรรดิเต๋าหัวเราะเยาะ หวังหลินร่างสั่นเทาและหลับตาจิตสังหารในร่างปะทุขึ้นอีกครั้งและเขาแทบสูญเสียการควบคุมส่วนเรื่องเขตอาคมนั้นเขาสามารถสัมผัสได้จากโลหิตวิญญาณในร่างกายหากเขามีเวลาพอก็สามารถสลายเขตอาคมได้อยู่แล้ว เหตุผลที่ยังระงับอารมณ์อยู่เป็นเพราะส่วนลั่วเพราะส่วนลั่วไม่ยอมให้จักรพรรดิเต๋าถูกสังหารส่วนลั่วคือครักของอาณาเขตเต๋าและอำนาจราชวงศ์คืออำนาจสูงสุดที่นี่ ข้าสามารถเสนอสิ่งอื่นเพื่อแลกกับเศษวิญญาณของภรรยาข้าได้หรือไม่หวังหลินลืมตาและระงับจิตสังหารอีกครั้งแววตาแดงก่ำและพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า โอ้บอกข้ามาสิว่าเจ้าจะแลกเปลี่ยนด้วยอะไรจักรพรรดิเต๋ายิ้ม หวังหลินมองซ่งจือจากนั้นยื่นแขนขวาออกไปปรากฏวิญญาณดวงหนึ่งวิญญาณดวงนี้หลับตาลงแต่เปล่งแสงสีทองแสงไม่บริสุทธิ์นักและดวงวิญญาณดูเหมือนตกอยู่ในความเจ็บปวด วิญญาณของจักรพรรดิเทพแห่งเผ่าเทพพอหรือไม่หวังหลินส่งสายตามองจักรพรรดิเต๋า จักรพรรดิเต๋าจ้องมองดวงวิญญาณด้วยสีหน้าเปลี่ยนไปสายตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ จักรพรรดิเทพนี่นี่เป็นไปไม่ได้เขาเจ้าเจ้ามีวิญญาณเขาจริงๆจักรพรรดิเต๋าอ้าปากค้างไม่เพียงแค่เขาเท่านั้นแต่ตอนที่หวังหลินนำวิญญาณออกมาทุกคนของอาณาเขตเต๋าต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไป รวมถึงคนของอีกสองอาณาเขตที่อยู่ห่างออกไปไกลด้วยเช่นกันหลายคนเคยเห็นจักรพรรดิเทพ ดังนั้นจึงรู้ได้ว่าวิญญาณดวงนี้เป็นของจริงหรือไม่ สายตาของผู้เป็นพ่อจักรพรรดิเต๋าถึงกับเบิกกว้างและร่างกายสั่นเทา แม้แต่ส่วนลั่วยังตกตะลึงที่ได้เห็นวิญญาณดวงนี้ ไม่พอแค่วิญญาณของจักรพรรดิเทพจะไปพอได้อย่างไรหัวใจจักรพรรดิเต๋าสั่นเร็วดุจรัวกลองเขามองหวังหลินด้วยสายตาหวาดกลัวเป็นครั้งแรกนึกไม่ออกว่าหวังหลินไปได้วิญญาณของจักรพรรดิเทพมาได้อย่างไรต้องบอกว่าจักรพรรดิเทพนั้นคือหนึ่งในเก้ามหาชั้นฟ้า หวังหลินขบคิดเงียบๆเขาสะบัดแขนซ้ายใส่ท้องฟ้าดวงตะวันมหาชั้นฟ้าสีขาวและดำปรากฏขึ้นด้านหลังมีสิ่งหนึ่งค่อยๆปรากฏภายในดวงตะวันมันคือศีรษะขนาดยักษ์ย้ายไร้ดวงตาและใบหู นาทีที่ศีรษะปรากฏขึ้นมาพลังปราณสวรรค์หนาแน่นและแสงสีทองดูคล้ายดวงอาทิตย์จึงแผ่กระจายออก หากข้าเพิ่มศีรษะนี้ไปด้วยพอหรือไม่ดวงตาหวังหลินยิ่งแดงฉานมากกว่าเดิมน้ำเสียงแหบพร่า นี่มันจักรพรรดิเต๋ามองศีรษะอย่างตกตะลึงเขารู้สึกว่าศีรษะดูคุ้นๆแต่ก็นึกไม่ออก นี่นี่มันศีรษะของบรรพชนเทพนี่นี่เป็นศีรษะของบรรพชนเทพจริงๆพ่อของจักรพรรดิเต๋ามีอาการสั่นเทาไปทั้งร่างทะยานออกไปนอกวังหลวงจ้องมองศีรษะในอากาศและเผยอาการตื่นเต้นอย่างไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อน อะไรนะศีรษะบรรพชนเทพหลังจากจักรพรรดิเต๋าฟื้นคืนสติมาได้สีหน้าท่าทางเปลี่ยนไปอย่างมหาศาล ส่วนลั่วอ้าปากค้างและความคิดว่างเปล่าอย่างสิ้นเชิง หากพวกเขาเป็นแบบนี้คงไม่ต้องพูดถึงคนที่เหลือพอพวกเขาได้ยินเสียงร้องของพ่อจักรพรรดิเต่าทุกคนมองมาที่ศีรษะรู้สึกตกตะลึงยิ่งกว่าตอนที่เห็นวิญญาณของจักรพรรดิเทพเสียอีก เทพศีรษะบรรพชนเทพ บรรพชนเทพตายแล้วเช่นนั้นบรรพชนโบราณเกิดอะไรขึ้นบรรพชนโบราณยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หวังหลินผู้นี้มีศีรษะของบรรพชนเทพเรื่องนี้กระจายไปทั่วทั้งวังหลวงและอีกไม่นานจะแผ่ไปทั่วทั้งเผ่าโบราณผู้คนอีกสองอาณาเขตต่างก็จ้องมองศีรษะด้วยความไม่เชื่อ หวังหลินมองจักรพรรดิเต๋าและพูดขึ้นข้าจะแลกของทั้งสองอย่างนี้เพื่อวิญญาณของภรรยาข้าเช่นนั้นพอหรือไม่ พอแล้วพอแล้วคนที่ตอบหวังหลินคือพ่อของจักรพรรดิเต๋าเขาหันกลับมามองลูกชายด้วยความตื่นเต้น เย่เต้าเพียงแค่สองทั้งสองอย่างนี้อาณาเขตเต๋าจะรุ่งโรจน์ด้วยวิญญาณของจักรพรรดิเทพและศีรษะบรรพชนเทพอาณาเขตเต๋าจะมีโอกาสได้รวมทั้งเผ่าโบราณให้เป็นปึกแผ่นปล่อยนางไปซะชายชราเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นจากความตื่นเต้น จักรพรรดิเต๋าเกิดความลังเล รีบปลดปล่อยเขตอาคมซะเจ้าจะรออะไรอีกชายชราร้องคำรามอย่างกระวนกระวาย ไม่พอศัตรูคู่อาฆาตแบบมันข้าไม่สบายใจหากเราฆ่ามันของทั้งสองจะเป็นของอาณาเขตเต๋าจักรพรรดิเต๋ามีแววตาจิตสังหารเป็นประกาย เจ้าชายชรากำลังคำรามแต่ก็หยุดพูดเขาหันกลับไปมองหวังหลินแววตาเป็นประกาย เจ้าทำเกินไปแล้วส่วนลั่วร้องคำรามออกมาสั่นสถานทุกคนที่นี่บางคนถึงกับกระอักโลหิตและใบหน้าหวาดกลัวยิ่ง แม้กระทั่งจักรพรรดิเต๋าก็ยังหน้าซีดเขากระอักโลหิตออกมามองส่วนลั่วด้วยสีหน้าบึ้งตึง ส่วนลั่วท่านกล้าทำร้ายข้าท่านไม่กลัวมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าโกรธเกรี้ยว เย่เต้าสลายเขตอาคมซะเจ้าสามารถเอาศีรษะบรรพชนเทพและวิญญาณจักรพรรดิเทพไปได้ข้าจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่หากเจ้าไม่ทำข้าฆ่าเจ้าในวันนี้และต่อต้านมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าเองส่วนลั่วเจ็บปวดหัวใจเขามองหวังหลินที่มีใบหน้าขอร้องและซีดเผือดส่วนลั่วไม่อาจทนได้ เขาเข้าใจหวังหลินดีว่ากำลังทำทุกอย่างเหล่านี้เพื่อเขาศิษย์เขาไม่ต้องการทำให้เขาลำบากใจและไม่ต้องการทำให้ผิดหวัง ดังนั้นหวังหลินจึงอดทนทุกอย่างตลอดเวลา การมีศิษย์แบบนี้ส่วนลั่วก็ภูมิใจมากแล้วหากศิษย์เขาสามารถฆ่าจักรพรรดิเทพได้เช่นนั้นเขาที่มีชีวิตมานานหลายปีก็สามารถสังหารจักรพรรดิเต๋าคนนี้เพื่อศิษย์ของตัวเองได้เช่นกันและแล้วเขาก็จะกลายเป็นมหาชั้นฟ้าคนแรกที่สังหารจักรพรรดิโบราณ ส่วนลั่วรู้ดีว่าผลที่จะตามมานั้นมีมากมายแค่ไหนแต่ตอนนี้การได้เห็นศิษย์ของตนกำลังอดทนทุกอย่างเขาจึงต้องทุ่มสุดตัวออกไปด้วย ท่านกล้าสังหารข้าส่วนลั่วท่านเป็นมหาชั้นฟ้าของอาณาเขตเต๋าหากสังหารข้าไม่เพียงแต่จะถูกมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าสังหารแต่ท่านคงจะเป็นปฏิปักษ์กับอาณาเขตเต๋าที่ปกป้องมานานหลายปีท่านกล้าสังหารข้าหรือไม่ท่านคงเป็นคนทรยศของอาณาเขตเต๋าแม้ท่านตายก็ยังเป็นที่เกลียดชังของทั้งอาณาเขตจักรพรรดิเต๋าร้องคำรามสีหน้าท่าทางดูรุนแรง ส่วนลั่วร่างสันเทาเขาหลับตาซ่อนความเศร้าและความสับสนไว้ภายใน ข้าคุ้มครองอาณาเขตเต๋าจนถึงวันนี้และทำอย่างไม่มีอะไรเสียใจข้ามีศิษย์คนเดียวข้าพาเขาออกมาจากโลกถ้ำเขามีตำแหน่งสูงสุดในเผ่าเทพแต่เขาก็ยังมาตามหาข้าข้ามีศิษย์คนเดียวเท่านั้นส่วนลั่วลืมตาและเผยความมุ่งมั่นไม่เสียใจ เมื่อส่วนลั่วตัดสินใจแล้วหวังหลินจึงพูดขึ้นอาจารย์เขามองส่วนลั่วและเผยรอยยิ้มนี่เป็นครั้งแรกที่เขายิ้มได้ตั้งแต่ที่ค้นพบเศษวิญญาณของหวานเอ๋อ ทว่าพอส่วนลั่วเห็นรอยยิ้มนี้หัวใจยิ่งรู้สึกเจ็บปวดรอยยิ้มแบบนี้มันอะไรกันเป็นการร้องให้ชัดๆอาจารย์ท่านปกป้องอาณาเขตเต๋ามาทั้งชีวิตศิษย์ไม่คู่ควรเป็นศิษย์ของท่านหวังหลินมองส่วนลั่วและคุกเข่าโขกคำนับหนึ่งครั้งให้ส่วนลั่ว ตลอดชีวิตเขาหวังหลินพูดได้ว่าไม่เคยคำนับต่อฟ้าดินเขาเคารพครอบครัวและคุกเข่าต่อซือถูหนานเท่านั้นแต่ตอนนี้มีอีกคนที่เขายอมคุกเข่าแล้ว เจ้าดวงตาส่วนลั่วเต็มไปด้วยความเสียใจ ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ สองพันสามสิบเอ็ด เต็มไปด้วยความโกรธแค้น หวังหลินพูดขึ้นเบาๆอาจารย์หากย้อนเวลากลับไปอีกครั้งศิษย์ก็ยังเลือกติดตามอาจารย์มาแผ่นดินเซียนดาราโดยไม่ลังเลอยู่ดี ความเศร้าในสายตาส่วนลั่วยิ่งมากขึ้นเขาเข้าใจหวังหลิน ความเมตตาของอาจารย์มีมากล้นดั่งขุนเขาศิษย์ไม่มีวันลืมหวังหลินถอนหายใจและลุกขึ้นปัดเสื้อผ้าขับไล่ฝุ่นออกไปราวกับเป็นการปัดเป่าความรู้สึกและความอดทนก่อนหน้านี้ให้ออกไป เพื่อไม่ให้อาจารย์ผิดหวังหวังหลินสามารถคุกเข่าเอาสมบัติออกมาอดทนไม่สังหารจักรพรรดิเต่าได้เขายอมทำทุกอย่างเพียงเพื่อนำวิญญาณของหวานเอ๋อไปและไม่ทำให้อาจารย์ทนทุกข์กับความโศกเศร้ามากมายเขาต้องการหาจุดสมดุลเพราะไม่ต้องการให้คนที่เมตตากับเขารู้สึกเจ็บปวดหวังหลินไม่ต้องการทำร้ายอาจารย์ แต่นี่เป็นเพียงความคิดที่เลิศหรูเท่านั้นความฝันที่ไม่เป็นจริง เขาอดทนอีกครั้งและอีกครั้งทว่าตอนนี้ไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไปแล้วในเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอดทนอีกต่อไป หวังหลินหัวเราะดังเข้าใส่ท้องฟ้าจนกระทั่งหยาดน้ำตาไหลลงเป็นสายต่อหน้าต่อตาของทุกคนที่นี่หยาดน้ำตาอันขมขื่นมีความมุ่งมั่นไม่ยอมท้อถอยตลอดหลายพันปีทั้งยังมีสิ่งที่เขายอมอุทิศตนเพื่อมโนธรรมของตัวเองรวมถึงเหล่าคนที่แสดงความเมตตามาให้ เสียงหัวเราะดังขึ้นเรื่อยๆราวกับเขาบ้าคลั่งไปแล้ว เมื่อเสียงหัวเราะดังเข้าหูของซวนลั่วราวกับมีมือคู่ใหญ่จับศีรษะและดึงออกมารู้สึกเหมือนมีบางอย่างขาดหายไปจากร่างกายทำให้หน้าซีดสายตามองหวังหลินยิ่งแก่ชรามากขึ้น ข้าหวังหลินเริ่มบ่มเพาะตั้งแต่วัยเด็กผ่านการเข่นฆ่าสังหารและพบเจอความเย็นเยียบมานับครั้งไม่ถ้วนคนส่วนใหญ่ที่ข้าพบเจอมักจะเป็นคนในว่าล่างหลอกและเป็นคนบาปข้าถูกลิขิตให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวภรรยาข้าตายลูกชายข้าติดอยู่ในวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ไม่รู้เบาะแสของซือถูฉิงชุยก็หายไปทุกคนที่มีเมตตากับข้าล้วนทนทุกข์ในท้ายสุด ข้าห่วงใยคนที่มีเมตตากับข้ามากมายเพราะคนเหล่านั้นหาได้ยากและควรหวงแหน ข้าห่วงใยเรื่องความรักเพราะความรักทำให้ข้าต่อสู้หยาดน้ำตาไหลรินลงมาเขาหัวเราะและพูดกับตัวเอง เสียงหัวเราะของหวังหลินดังเข้าถึงหูของจักรพรรดิเต๋าไปด้วยเสียงหัวเราะรุนแรงยิ่งนี้เขาต้องอดทนและจิตใจสั่นเทาจึงชี้ไปที่หวังหลินและร้องคำรามอย่างไม่ลังเลสังหารมัน ภายในเผ่าโบราณอำนาจราชวงศ์ถือเป็นอำนาจสูงสุดและคำสั่งของจักรพรรดิควรทำในทันทีทว่าตอนนี้นอกจากคนนับพันที่อยู่ใกล้วังหลวงคนอีกหลายหมื่นรอบด้านรวมถึงคนที่หวังหลินชุบชีวิตทุกคนล้วนสงบนิ่งเงียบงัน พวกเขาเป็นพยานในทุกอย่างที่เกิดขึ้นเห็นต้นเหตุและผลลัพธ์เห็นความเศร้าของซวนลั่วและเห็นคำขอร้องของหวังหลินหลังจากเห็นทุกอย่างแล้วจึงไม่อาจก้าวออกไปได้แม้แต่ก้าวเดียว นี่คือตัวเลือกระหว่างอำนาจราชวงศ์และมโนธรรมของแต่ละคนผู้คนส่วนใหญ่ลังเลแต่ยังมีอีกหลายคนที่ได้รับปลูกฝังมาจึงร้องคำรามพลางพุ่งไปหาหวังหลิน อาจารย์หวังหลินหันกลับมาและไม่สนใจคนที่กำลังเข้ามาหาอย่างสิ้นเชิงเขามองซวนลั่วด้วยสายตาตัดสินใจแล้ว โปรดให้ศิษย์ได้เรียกท่านว่าอาจารย์เป็นครั้งสุดท้ายศิษย์ไม่อาจตอบแทนความเมตตาที่ท่านมอบให้ได้หนทางเดียวที่จะตอบแทนท่านได้คือการตายจากนั้นข้าหวังหลินจะไม่มีความเกี่ยวข้องอันใดกับอาณาเขตเต๋าอีกต่อไป ตั้งแต่นี้ต่อไปทุกอย่างที่ข้าหวังหลินทำลงไปจะไม่เกี่ยวข้องกับอาจารย์ทุกอย่างที่ข้าทำข้าจะเป็นคนรับผิดชอบหวังหลินยกแขนขวาขึ้นมาสะบัดแขนเสื้อคนนับพันเข้าใกล้รวมถึงส่วนลั่วด้วย หวังหลินมองดูส่วนลั่วแขนขวากระแทกลงใส่ศีรษะตัวเองอย่างรุนแรงเป็นการการโจมตีที่มีความรักต่อส่วนลั่วเป็นการระเบิดความโกรธของหวังหลินที่ไม่อาจควบคุมได้อีกแล้ว เวลาดูเหมือนเชื่องช้าลงหวังหลินกระแทกมือขวาลงใส่ศีรษะและเกิดรอยแตกร้าวกลิ่นอายทำลายล้างได้ทำลายศีรษะร่างกายรวมถึงทุกอย่างของเขา ช่วงระยะการทำลายล้างนี้หวังหลินคล้ายกับได้เห็นส่วนลั่วปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในโลกถ้ำคล้ายกับได้กลับมาบ้านเกิดและเห็นเรื่องราวในอดีต ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดลงเพียงเสี้ยวพริบตาในช่วงที่หวังหลินพุ่งทะยานออกมาจากอารามเต๋าด้วยความโกรธแค้น ทุกคนมองดูร่างหวังหลินระเบิดกลายเป็นกองเลือดเนื้อด้วยความไม่เชื่อหวังหลินยอมทำลายตัวเองก่อนที่ซวนลั่วจะมาถึง ซวนลั่วมองดูร่างที่เปลี่ยนกลายเป็นก้อนเนื้อและโลหิตหยาดน้ำตากลายเป็นเลือด ตายจักรพรรดิเต๋าตกตะลึงและมีใบหน้ามืดมนคนอื่นที่กำลังพุ่งเข้ามาพลันหยุดลงเช่นกันและมองไปด้วยความสงสัย แต่ในจังหวะนั้นเกิดเหตุการณ์ประหลาดเผยออกมาเลือดเนื้อของหวังหลินที่ระเบิดไปพลันรวมตัวกันพริบตาเดียวก็เกิดหวังหลินขึ้นมา เขากระอักโลหิตและใบหน้าซีเซียววันในนี้เขาได้ใช้วิชาสามชีวิตอันล้ำค่ายิ่งไปหนึ่งครั้ง หวังหลินตายไปแล้วหนึ่งครั้ง หลังจากฟื้นคืนชีพขึ้นมาเขาไม่ได้เป็นศิษย์ของซวนลั่วอีกต่อไปเขาไม่มีความสัมพันธ์อันใดกับอาณาเขตเต๋าไม่มีตำแหน่งอันใดและไม่ต้องฝืนตัวเองอีกแล้วเขาจะทำตามสิ่งที่เขาต้องการและนำหวานเอ๋อของเขากลับคืนมา เย่เต้าหวังหลินร้องคำรามใส่ท้องฟ้าเสียงคำรามระเบิดความโกรธเกรี้ยวทั้งหมดที่เขาระงับเอาไว้เป็นเสียงคำรามจากส่วนลึกในวิญญาณ ยามนี้จิตสังหารมหึมาระเบิดออกมาจากร่างกายโดยไม่สงวนไว้อีกจิตสังหารถึงกับทำให้โลกเปลี่ยนไปราวกับเขาเพิ่งก้าวเดินออกมาจากขุมนรกพุ่งออกไปอย่างดุร้ายและบ้าคลั่ง จักรพรรดิเต๋ามีสีหน้าเปลี่ยนไปถอยร่นก่อนจะร้องคำรามฆ่ามันคนนับพันเบื้องหน้าราชวังและหลายพันคนที่ล้อมรอบอยู่ได้พุ่งเข้าหาหวังหลินแม้จะเป็นเพียงแค่ใช้ร่างตัวเองเป็นโล่พวกเขาก็ต้องปกป้องอำนาจของราชวงศ์ไม่รู้ว่านี่เป็นเรื่องน่ายินดีหรือโศกเศร้า ใครที่ขวางทางข้าอีกคราวนี้จะตายจริงๆหวังหลินดวงตาแดงก่ำและก้าวเท้าส่งกำปั้นออกไปผู้คนหลายสิบคนเบื้องหน้ากรีดร้องอย่างโหยหวนพลางระเบิดตายแต่คนด้านหลังพุ่งเข้ามาแทนที่ หวังหลินก้าวเท้าต่อไปโดยมีพื้นดินเป็นคราบโลหิตเขาไม่ได้เร็วแต่ทุกก้าวครอบคลุมระยะหลายร้อยฟุตสายโลหิตหลั่งไหลออกมาตามทาง สามสิบหกขุนพลศูนย์เปลี่ยนกลายเป็นลำแสงสามสิบหกสายพุ่งทะยานเข้าหาหวังหลินราวกับมังกรสามสิบหกตัวทว่าหวังหลินไม่แม้แต่จะมองยกแขนขวาขึ้นมาปรากฏควันสีเขียวที่ปลายนิ้วและแผ่กระจายออกมา เต๋าเพลิงสุดขั้ว ควันสีเขียวสัมผัสกับมังกรสามสิบหกตัวในทันทีจากนั้นเกิดเสียงดังสนั่นและเสียงกรีดร้องโหยหวนมังกรสามสิบหกตัวกลายเป็นก้อนเปลวเพลิงและถูกเผาทั้งที่มีชีวิต หวังหลินยื่นแขนซ้ายออกไปด้านข้างหนึ่งในสิบแปดขุนพลราชาก้าวออกมาลอบโจมตีแต่สิ่งแรกที่เจอคือฝ่ามือหวังหลินสีหน้าท่าทางจึงเปลี่ยนไปและต้องการถอยแต่ฝ่ามือคว้าจับโดนใบหน้าหวังหลินบีบมือทำให้ทัศนวิสัยของขุนพลราชากลายเป็นสีดำรู้สึกเจ็บปวดยิ่งและศีรษะระเบิด ส่วนลั่วยืนอยู่ตรงนั้นและเฝ้าดูหวังหลินสังหารระหว่างทางเดินเข้าสู่วังแต่เขาไม่ได้หยุดหวังหลินส่วนลั่วผิดหวังกับอำนาจราชวงศ์แห่งอาณาเขตเต๋าไปแล้ว เขามองแผ่นหลังอันบ้าคลั่งของหวังหลินและนึกย้อนถึงการทำลายตัวเองของศิษย์ขณะที่เฝ้าดูดวงตาของส่วนลั่วจึงมีหยาดน้ำตาไหลลงเป็นสาย เขารู้เหตุผลที่หวังหลินได้ทำลายตัวเองไปหนึ่งครั้งก็เพราะต้องการสังหารได้อย่างเต็มที่ เขารู้ว่าหวังหลินไม่ต้องการให้ส่งผลกระทบอะไรกับส่วนลั่วจึงต้องตัดขาดความสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์ซึ่งวิธีที่จะตัดขาดความสัมพันธ์นั้นคือตายหนึ่งครั้ง ด้วยวิธีนี้ศิษย์เขาจึงบอกทั้งอาณาเขตเต๋าทั้งเผ่าโบราณและแม้แต่มหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าว่าเขาจะรับผิดชอบทุกอย่างที่นี่ในวันนี้ หวังหลินไม่ต้องการให้ส่วนลั่วทรยศต่ออาณาเขตเต๋าไม่อยากให้กลายเป็นมหาชั้นฟ้าคนแรกที่สังหารจักรพรรดิโบราณ แม้แต่ตอนนี้ศิษย์ของเขายังคงคิดอยู่ยิ่งทำให้ส่วนลั่วรู้สึกผิดมาก สิ่งที่ข้าทำให้กับเขาความจริงไม่ได้มากมายส่วนลั่วมองการตายของคนในเผ่าอาณาเขตเต๋าเป็นครั้งแรกที่เขาไม่รู้สึกเศร้า หวังหลินร้องคำรามกลิ่นอายสังหารรอบตัวกระจายออกไปเปลี่ยนกลายเป็นลำแสงสีแดงพุ่งออกมาและเปิดเส้นทางนองเลือดตรงหน้าขณะเดียวกันเขาชี้ไปบนท้องฟ้า ทั่วทั้งราชวังเปลี่ยนกลายเป็นทะเลสีดำและตรงสุดขอบทะเลมีดวงอาทิตย์เริ่มลอยสูงขึ้นหวังหลินกำลังใช้วิชาแยกราตรีเข้าใส่พระราชวังอย่างไม่ลังเล ดวงอาทิตย์ลอยขึ้นส่องแสงเปล่งประกายเจิดจ้าเสียงพึมพำพร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวนดังกึกก้องร่างกายมากมายระเบิดเป็นหมอกโลหิตคนตายไปกี่คนไม่อาจทราบได้ หลังจากภาพทะเลได้หายไปคนนับพันเบื้องหน้าราชวังล้วนตายเกือบหมดที่เหลือถูกกวาดออกไปและมีหวังหลินยืนอยู่เบื้องหน้าวังหลวงเขาก้าวเดินเข้าไปพร้อมจิตสังหารบ้าคลั่งปกคลุมผืนฟ้าด้านหลัง